คุณแม่จ๋าอยากรู้ไหมว่าลูกในท้องแข็งแรงดีหรือเปล่า ไม่ต้องรอรุ้นตอนฝากครรภ์เพราะเรามี 3 ลิสต์เช็คง่ายๆ ที่แม่ท้องเช็คเองได้ แบบไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร มาดูกันเลยค่ะ 1. ลูกดิ้นแรง ดิ้นดี มีชัยไปกว่าครึ่ง ลูกเริ่มส่งสัญญาณว่าแม่จ๋าหนูสบายดีนะ โดยการดิ้นตั้งแต่อายุ 16-20 สัปดาห์ขึ้นไป ยิ่งโตยิ่งดิ้นแรง โดยเฉลี่ยคนดิ้นประมาณ 10 ครั้งใน 2 ชั่วโมงค่ะ ถ้ารู้สึกว่าลูกดิ้นน้อยผิดปกติ ลองเปลี่ยนท่านั่งแล้วดื่มน้ำเย็น หรือกินของหวานๆ จะช่วยกระตุ้นให้ลูกกลับมาดิ้น ถ้ายังเงียบกริบรีบหาคุณหมอเลยค่ะ 2. ท้องโตขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ แม่ลองสังเกตหน้าท้องตัวเองดูนะคะ ถ้าพุงขยายขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ แสดงว่าลูกเติบโตดี แต่ถ้ารู้สึกว่าท้องเล็กหรือไม่ขยายเท่าที่ควร ควรรีบไปเช็คกับคุณหมอค่ะ 3. น้ำหนักแม่เพิ่มตามเกณฑ์ ขึ้นตาชั่งแล้วชั่งน้ำหนักขึ้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะถ้าน้ำหนักแม่เพิ่มตามเกณฑ์หรือประมาณ 10-15 กิโลตลอดตั้งแต่อายุครรภ์ค่ะ แปลว่าลูกได้รับสารอาหารครบถ้วน แต่ถ้าพุ่งพรวดหรือขึ้นช้ากว่าปกติ ลองปรึกษาคุณหมอเพื่อรับประทานอาหารที่พอดีกับเราค่ะ แม่ๆลองเช็คกันดูนะคะ ถ้าครบ 3 ข้อนี้บอกเลยเจ้าตัวเล็กในพุงแข็งแรงสุดๆ พร้อมออกมาลืมตาดูโลกแล้วจ้า